สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ
ลงมาเหมือนไป เอกสารเอาลงมาเหมือนไป
เดี๋ยวเรา
เจ็ดเลยเดี๋ยว
นี่นี่แหละ
ไอ้ห้องนินด้วนอยู่ไหน
อันนี้บักการกล้วยได้นี่
เออห้องนินด้วนอยู่ไหน
ดินด้วนอยู่ในนี่แหละ
ฮะ
อยู่ในนี่แหละ
บ่มีมีบ่
นี่ไหม อันเล่มสีเทาๆอย่างนะ
เออ เออ
นี่ไหม
อืมเรา เราอันอันนั้นดิเอกสารเขาเจ้าใบนั้นอยู่ไหน
หืม
ใบหนึ่ง ไอ้
ใบยัง
ใบโอนบ่
ใบโอน
เขาจะใบโอนใบเดียวมั้ย
อืม
ต้องไปตั้งหาก
แล้วบอกว่ามีแต่ใบโอนเด้
เออ
เดี๋ยวจะเอาเอกสารไปส่งให้ลูกค้าค่ะ ของดินด่วน อยู่นี่ เดี๋ยวจะเอารถคันนี้ค่ะ รถพญบุญ
ไอ้นี่ใบโอนเอาไปต้องนี่ต้องบริซื้อ เรื่องกับสิบริซื้อซ่องไหมกัน
เว้ยบอบอซื้อดอก ติดผ้าเต็บหลายๆเอา ซองหนึ่งก็ซองละห้าบาท ค่าส่งอีกก็ประมาณ สามสิบสี่สิบบาท เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอารถพญบุญไปซ่อมค่ะ
นั่งตลอดจนดัก เมียนไปแล้ว
ต่อไปจากนี้ หลังหลังเมษาจะได้สบายแล้ว
คนเมียงด่าก็ลุบดวนลงมันสิ
ถุงลมเนาะ บ่ถุงลม มันบ่เห็นดอกมันมืด มันเฮ็ดจังไดก็
กำลังเสียวรถไปไฮเดอร์ มากัน
สตาร์ทง่ายด้วยนะคันนี้
อ่าอะไรที่หาเนี่ยโอเค ครับครับ
มันเป็นแค่กับดัมอย่างเดียวค่ะ น้ำมันดัมมันไหลออก มันรั่ว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนของเหลวมาทุกอย่างเลย
เฮ็ดคือพญบุญ มันมืด ตอนเธอกัดเขียวเธอคือว่าคือพระมหาเทวีเจ้า
เย่
อยากกัดเขียว <laughs> คือกันค่ะ
พูดดีๆกับว่าให้กูเป็นนะ
อ๋อกับมันคือไผคือดีไหมสิให้มันคือไผล่ะ มันมืด
เหมือนเป็นอย่างก็บ่ใส่เครื่องหนังไทย
อันนี้แฮ่งมืดค่ะ
เครื่องดำไหม
แม่นมัน มันความละเอียดมันบ่คือ iPhone ใช้ยังไงก็ไม่เหมือนการใช้ iPhone นะ ถ้าถ่ายคลิป เดี๋ยวว่าจะไปซื้อ iPhone มาอีกเครื่องหนึ่ง เอ้ามันยังนี่
พี่น้อง
มานั่งเฝ้าหน้าบ้านเลย โอ้ รถรถ รถเยอะค่ะช่วงนี้เพราะว่าคนกลับมาบ้าน
ไอ้นี่ยังไม่ได้ทั้ง
เฮ้ย มันมานั่งเฝ้าอิชบาเลย
จบยังไงขึ้นเหมือนกัน
พระเยฝุ่นสอง <laughs> เฮ้ยอย่าแสดงเลยโถ
มันหนักกี่ลีไหม
เห็นหนาคือพระมหาเทวีเจ้า กัดเขียวนะ เจ้า เดี๋ยวคอยสิเอาพระมหาเทวีเจ้าตอนเล่ากัดเขียวเลยมันสิคือกันวะ
แม่งยิงกันเด็ก
ฮะ
ยิงกันเด็กตับตับเลย
ผู้ใด
เอามาสิบล้าน สิบล้าน เกิดสิงโต
ว่ามีกระจกสิกระจกไฟฟ้านะ
ได้ไหมผม
ไปไปออกไป
แจ้งหอมกันนะที่ยัง ก่อน แจ้งมาบอกฟ้องไปได้ไหม
มันแรงอยู่นะ ขวด นิ่มพร้อม
ว่าน่ะ
ช่วงที่จังหวะมันได้รถสวยก็
อย่าดูถูกอย่าดูถูก
ก็ได้ดีดี ช่วงนี้สดมากได้แต่รถสวยๆค่ะไปดูที่ไหนก็สวยไปหมดรถ แต่ตอนนี้ก็ติดตรงที่ว่าเงินเงินไม่ค่อยมีค่ะ เงินไปกับรถหมดแล้ว เหลือใช้อยู่ตอนนี้แค่สองหมื่นค่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ค่ารถสไลด์อีกห้าหมื่น ผ่อนผ่อนเดือนละห้าหมื่น
เนี่ยมาแต่เจ้าเขาถือว่าสองล้านเดือนนี้
แล้วก็ค่างวดรถสามหมื่น
เดือนต่อไป
แล้วก็อีกหลายอย่างค่ะสารพัด ค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะแต่แต่แต่ที่หลักๆเลยก็มีแค่นี้ก่อน แล้วก็ เยอะค่ะค่าเน็ตค่าอะไร ค่าบ้านโอ้ไม่ใช่ค่าบ้านค่าไฟฟ้าค่าน้ำ
อ๋อคือออกมาต้มบนหอมมาแค่บ้านนี้
อืม
ต้นน้ำหอมมาเรียนน้ำหนาครับแก
กำลังหิวเข่าวพอดี
แหมมันก็หอมไปตัวทางเลยแนวนี่
อย่าเฝ้าขี้แห้งให้มันไปก่อน
แต่ว่าสมมาเลยด้วย
คือลานมันนี่ล่ะ
รถไม่หาเกียร์เลยไหม
แอมก็เห็นตะเกีย <laughs> มันมืด <laughs>
อันนี้เราแค่นี้กันอันนี้เราแค่นี้กันมันต้องเป็นจังซี่เลย
พ่อใหญ่คุณจอ แค่แน่อยู่แล้วบ่ได้เบิ่งคลิป พ่อใหญ่เบาได้ เพราะว่าโทรศัพท์เราเราเล่นโทรศัพท์ซัมซุงฮีโร่ แล้วก็ว่าปัดน้ำฝนแน่ๆล่ะ
มันบ่ได้มันก็ของเก่าเลย
นี่นะ
ของเก่ามัน
มันมัว
ลืมล้างลืมล้าง เดี๋ยวไปป้อมเดี๋ยวไปป้อมไอ้เด็กป้อมเสร็จให้
จอดปั๊มอีกอะ
อ่า เขาเสร็จให้เข้า เอาปอทอดพุ่น
ปั๊มเนี่ย
ปอทอดเด็กไอ้เลือดจับ
มันมัวมากพี่น้อง ตอนนี้รถไม่ขาดสายค่ะคนกลับมาตั้งแต่กรุงเทพ วันนี้ก็ไปกินข้าวลำชี
นี่แหละคือหมอประกวน คือหมอกวนดำสิ่งนี่เลย
แต่รุ่นนี้มันจะรุ่นเก่ากว่า เนอะ ไม่เนี่ยค่ะ
ว่ามันรถเหยียบหาง
คุณสาวหอ
ที่ดีอยู่อ่ะ แน่นอนเออฟ้าปิดตัวลังหรือขอคนมาเถอะ
มันมอมี่แหมมันมาแบบนี้แหม
ฟ้าปิดกองฟิวไหม
ขับดีอยู่ค่ะ
ครับผม
แต่กระบะมันก็ยาวเกินไป
ฮัลโหล
พรุ่งนี้ก็น่าจะไปวิ่งดินนะคะคันนี้ แต่อย่างอื่นก็เอาไปทำดั้มก่อน วันหนึ่งก็ น่าจะได้อยู่ประมาณสักสิบเที่ยว ถ้าอย่างน้อยนะเพราะว่ามันวิ่งไม่ไกล เที่ยวละสองร้อยห้าสิบบาทวันหนึ่งก็ น่าจะได้พอค่าปลาทู น้ำมันสองขวดน้ำปลา รถคันนี้ภาษียังมีอยู่นะคะหกห้าอยู่ ภาษีหกห้านะคะยังไม่หมดน่าจะหมดเดือนมีนาหนู เดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันก่อน พรุ่งนี้ค่ะไปวิ่ง วิ่งคู่กันร้อยสิบห้าเหมือนกันนี่แหละค่ะ วิ่งอยู่ประมาณสามคัน เอาไปวิ่งร่วม
โอ้ยมันเรียนมาจากกรุงเทพก็เรียนได้ รถสภาพ
แต่นั้นเขาไปเอาอยู่สุโขทัย ยังฮอด
เออ
รถคันนี้มันดีกว่า ดีกว่าอยู่สุโขทัยโอสภาพดีกว่าวิ่งก็นิ่มด้วย
โอ้สภาพดีกว่า แต่ว่าความเดิม
ดีกว่ามากๆเลย
ความเดิมบ่พอกันล่ะแต่คันนี้สภาพดีกว่า
ติดอย่างเดียว กระจกลาย ก็คือบล้างมือเสา
นะ
คือบล้างกระจก
โอ้เจ้ากำลังตะเครื่องมันลืมล้างกระจก
ล้างแต่เครื่องกระจกไม่ล้าง เดี๋ยวถ้าปล่อยคันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะตอนนี้ยังไม่คิดว่าจะปล่อย เอาไว้วิ่งเอาตังค์ก่อน รถมันหายาก ตอนนี้รถสภาพดีก็ มีเยอะค่ะ เยอะมากเยอะจนแบบ อยากมีตังค์สักสิบล้าน เอามาซื้อรถมาขายมาขาย แต่ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบบาท
จอดได้ดีเลยดิ
จอดเฮ็ดหยัง
น้องไปส่งของเดี๋ยว
คือบ่ขี่รถปิกอัพมาส่ง
อ๋อเราจะกลับมา เราจะไปห่อนมันผิดพอดีแหละ ผมจะเข้าไป
เดี๋ยวโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปส่งเอกสารก่อน อันนี้ส่งให้ไปซะเนี่ย ส่งที่อยู่มา
เออ
เดี๋ยวจะไปส่งเอกสารก่อนเพราะว่าเผื่อมันกลับมาค่ำค่ะ เพราะว่าจะส่งให้พี่เขาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังไม่ได้ส่งเลยเอกสารสำคัญค่ะ แล้วก็ต้องทำทะเบียนให้ดินด่วนด้วย เดี๋ยวว่าคือบอ <laughs> พยาบุญค่ะ อ่าโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ